ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกวันนี้เราก็จะมาเริ่ม คัดสูตร3ตัวตรงแล้วก็2ตัวล่างนะครับแล้วก็ จะมีดับ ตามแต่ละหลักด้วยนะครับท่านใด ที่ผมเว้นช่องเอาไว้นะครับในแต่ละหลักก็จับเอานะครับ คือสูตรนี้จะดับตรงๆนะครับไม่ใช่ตัวกลับนะครับ อ่ะก็มาดูที่ สูตรหลักไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราได้สูตรหลักนะครับ วันอาทิตย์นะครับจะต้องมี7 8 9ติดนะครับ นะวันพฤหัสนี่890เนาะ890นี่0กับ9นี่เด่นนะครับ0กับ9นี่8นี้ถ้ามาขึ้นมาหน่วยล่างนะครับ นะ กับหลักร้อยบนนะครับ8ไม่มา10หน่วยบนนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ แล้วก็สูตรหลักที่แกะได้ก็คือ ได้468นะครับ468นี่คือ4 4กับ6ไปอยู่บนนะครับ8อยู่ล่างนะครับ 6นี้ก็มากับ6นี้มีโอกาสมา10หน่วยมากกว่า4นะครับ4ถ้ามาบนก็คือมาหน่วยนะครับไม่มา10นะครับ อันนี้คือสูตรหลักที่เราต้องใช้ทุกงวดนะครับ สูตรเทียบล็อก เดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ดูวันเสาร์แล้วกันนะครับ คือพอมันตันนะครับตอนนี้มันยังไม่ตันเนาะ พอไม่รู้ตัวออกเราค่อยไปเจาะ เพราะว่ามันบังคับนะครับสูตรนี้นะ ท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับก็ ส่งข้อความมานะครับ คือสูตรนี้มันจะบังคับ2ตัวมาข้างล่าง1ตัวทุกงวดนะครับ ถ้าเลขดับมาตรงนี้นะครับดับไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรเทวดานะครับ คราวแล้วครับมันมี4กับ1 1ขึ้นมาล่างนะครับงวดเดียวนี่ที่เราได้514ผมตัด5ออกนะครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับไปดูที่ข้างล่างก่อนนะครับ อันนี้ข้างล่างผมว่าจะพิมพ์เป็นตัวอักษรแหละพอดีร้านเขาปิดก่อนนะครับมันเลยไม่ทันนะครับ ก็เอาตัวเขียนว่ากันไปก่อนนะอันนี้คือ ข้างล่างครับได้3หลักนะครับก็คือ519นะครับ519นะ519นะ ส่วน7นี้ไปอยู่หลักหน่วยนะครับ นะครับถ้า5มาก็ จะมี51 52 56 57 59 53นะครับแต่ว่าตัวที่วงกลมนะครับมีโอกาสมานะครับ ของหลัก5นะครับ ส่วนหลัก1มาก็คือนะครับ11 15 16 18นะครับอันนี้ก็คือ ตัววงกลมเหมือนกันนะครับ ถ้า9มาก็จะมี93 95 97 98นะครับนี่ ซึ่งไอ้หลัก9ผมให้น้องให้น้องไปซื้อลอตเตอรี่ล่วงหน้าไว้แล้วครับ น้องชายที่เป็นครูเนี่ยนะครับ สรุปแล้วถ้าเอาตัวเน้นข้างล่างก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 7ชุดเน้นนะครับตัววงกลมนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้เป็น คนช่วยค่าน้ำมันผมก็จะให้7ชุดนี่แหละนะแต่ถ้าท่านใดที่ให้ค่าน้ำมันมาผมก็จะบอก วันเสาร์จะนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ใน7ชุดนี้แล้วครับบังคับหลักเลยนะครับไม่ต้องกลับนะครับบังคับหลักตามนี่แหละเพราะว่า แต่ว่า9นี่ กลับได้นะครับ9ยกเว้น8 9นะครับ8 9ที่8ได้มา10นะครับ นะ ส่วน9คือ9นี่เป็นทั้ง10ทั้งหน่วยได้นะครับแต่ว่า1กับ5เนี่ย เป็นหลัก10มากกว่านะครับเพราะว่า7 5นี้7ไม่มาหลัก10นะครับ มีเว้นอยู่ก็คือ15กับ65นะครับ เกิด6มาหลัก10ได้เพราะว่าในหนังสือเรามันมี4 6 8ใช่ไหมเผื่อ6มันยังมา ล่างได้อยู่ก็เป็น65ได้นะครับ เผื่อกับหัวจาก95นะครับอ่ะอันนี้ข้างล่างนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับอันนี้คือดับตามหลักนะ ท่านใดอย่าไปซื้อก็ ดูตรงนี้นะครับอย่าไปซื้อล่ะ ที่ผมทำเอาไว้ในตรงหลักนะครับนี่ท่านนี่ อันนี้ดับตามหลักนะครับแต่มียกเว้นอยู่นะครับมียกเว้นอยู่คือ17ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมวงกลมให้ก่อนนะ ก็คือยกเว้นตัวเก่านะครับผมยังคือนี่ทำตามสูตรแต่ถ้ามันจะมาคือก็คือ17นะครับตัวเดิม นะ ซึ่งผมบอกเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมนิมิตเห็นบ้านเก่าเนาะ บ้านเก่าที่ท่าน้ำแหละนะครับอ้าวนี่ คือถ้า17ก็คือดับเนี้ยจะไม่อยู่นะผมก็กลัวอยู่นะครับ ทีนี้ก็หลัก2ก็ประมาณนี้นะครับหลัก2ก็ นะหลัก2ที่เว้นช่อง ก็คือออกนะครับตัวไหนที่เว้นช่องแหละนะครับคือตัวออกนะครับ ท่านก็ดูตัวไหนที่เว้นช่องนะครับ <laughs> แล้วก็หลัก3ก็ประมาณนี้นะครับแต่หลัก3นี้ที่จริงผมว่าจะให้ดับหมดอะนะ แต่ก็ผมไม่ประมาท3 4ไง ผมยังไม่ประมาทเลข3 4เพราะว่าเลข มันได้7แต้มนะ แล้วก็อีกอย่าง4อยู่แล้วอีกอย่างเป็นเลขที่ห่างกัน1แต้มนะครับ แล้วก็หลักสี่ก็ ที่จริง ตั้งแต่40ถึง49ก็ได้นะครับท่านใดจะดับก็ดับเป็นหลักก็ได้นะ40ถึง49ไปเลยนะเพราะว่า4มาหลัก10นะครับ แล้วก็50ถึง59ตัวกลับด้วยนะครับก็คือดับสนิทนะครับ5เนี่ยยกเว้นหลักร้อยอยู่นะครับ แล้วก็6ก็มีแค่นี้นะครับมี61 64 67 68 69นะครับแต่ว่าถ้า7 6มาได้นะครับ แต่6 7ไม่ได้นะครับก็คือ7ไม่มาหน่วยนะครับ คือ7มาหลัก10อย่างเดียวอันนี้หลัก7นะครับหลัก7ก็ประมาณนี้4ตัว มี4ตัวของหลัก7ที่ดับนะครับ แล้วก็80ถึง89เลยนะครับแล้วก็90ถึง99นะครับก็คืออันนี้คือดับตามหลักนะไม่ใช่ตัวกลับนะ ไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะครับ ก็คือดับตรงๆกันแหละนะครับนะ ทีนี้ก็มาดูดับ10บนนะครับดับ10บนเนี่ยผมทำให้ท่านนะครับผมว่าไม่มีอาจารย์ไหนมาละเอียดเท่านี้แล้วนะครับ นะเนี่ย ดับ10บน0 3 4 5 8 9ก็แปลว่าหลัก10 6ตัวนี้ไม่มีนะครับก็จะเหลือนะครับ1 2 6 7นะบังคับหลัก10เลยนะครับ เดี๋ยววันเสาร์ผมจะส่งให้สมาชิกที่ช่วยค่าน้ำมันนะครับ ท่านใดไม่ช่วยก็ดูในคลิปเอานะครับตามบุญวาสนาท่านนะครับ เพราะผมก็เลือกคนที่มีโอกาส ก่อนนะ ผมไม่เหมือนอาจารย์ท่านอื่นนะผมไม่ได้ให้มั่วแล้วก็ซื้อไม่ได้นะครับ แล้วก็แต้ม2ตัวบนนะครับก็จะมี2 3 5 7 8 9นะครับก็หมายว่า ท่านดู7อะไรนะครับ1อะไรท่านก็ไปดูเอานะ ไอ้ตัวไหนที่ตรงแต้มนะครับ ก็จะออกได้นะครับ1 1 1นี่ผมเว้นไว้นั่นแหละ1ที่เว้นไว้7ที่เว้นไว้นะ แล้วก็ท้าย9ที่เว้นไว้ท้าย9นะเลือกเอาเนี่ยตามแต้มนี่แหละนะครับ แล้วก็ดับแต้มของตัวบนนะครับก็จะมี0 1 4 6นะครับ0 1 4 6เช็คดูก่อนไม่รู้ว่า2ไม่รู้ว่าแต้ม2ตัวบนหรือล่างนะผมเช็คใหม่วันเสาร์อีกทีนะครับเผื่อผมพิมพ์ผิดนะครับพอดีร้านเขาปิดเร็วนะครับแล้วก็ อันนี้คือสูตร3ตัวตรงนะครับโต๊ดนะครับก็คือ หลักร้อยก็ได้0 1 2นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันออกตามสูตรนี้ท่านใดอยากได้สูตรค่อยเอานะเป็นสูตรตรงโต๊ดนะครับ แล้วก็10บนก็10บนนี่เหลือ1นะครับสูตรนี้9กับ3ไม่มานะครับอันนี้ผมทำตามสูตรเฉยๆเผื่อมันสลับเป็นเลขโต๊ดไงครับ หลักหน่วยก็มี6 7 0 2 9นะครับอันนี้คือหลักหน่วยสูตรนี้นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งก็จะได้ตัวนี้นะครับ อีกสูตรนี้ก็จะได้100บนก็901 10บน7กับ1นะครับแล้วก็หน่วย670นะครับอันนี้ สูตรนี้ก็มีโอกาสมาตรงนะครับสูตรเมื่อกี้เป็นยังมาโต๊ดนะครับ สูตรเมื่อกี้ยังมาโต๊ดได้อยู่นะครับแต่ว่าสูตรนี้ค่อนข้างตรงนะครับ แล้วก็ดับ แต้ม110หน่วยคือดับ3ตัวนั่นแหละนะครับนี่คือแต้มนะครับก็คือ2 2 3 4 5 6 7 0นะครับไม่มานะครับ ก็เหลือแต้มนะครับแต้มที่มาได้ก็คือ189นะครับก็คือแต้มบังคับ3ตัวนะครับ วันนี้ได้เร็วก็จับง่ายหน่อยนะครับนะทีนี้ผมก็จับตามแต้มดูนะครับ จัดตามแต้มแล้วก็10หน่วยนะครับแต่แต้ม6นี่ไม่แน่นะแต้ม6นี้อย่าเพิ่งดับนะครับเดี๋ยวผมกลมไว้ก่อน เผื่อดับไม่อยู่นะครับ เพราะว่า970มัน6แต้มนะครับแต่ว่าอันนี้คือ เผื่อดับมันไม่อยู่เขาเว้นด้วยแต้ม6แล้วกันนะครับ ก็จะเหลือแค่1689แล้วกันนะครับ1689นะ เผื่อ970มันเป็น6แต้มนะครับเผื่อแต้มไม่อยู่ก็คือ6นะครับ เผื่อดับไม่อยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะดับเป๊ะนะครับ เพราะว่าไม่ใช่คนหมุนเองเนาะทีนี้ก็จะมีนะครับนี่179916 1 4 7 0 9 7 0 1 7 0 6 1 4คือตัวที่ผมทำมาเนี่ยคือเป็นตัวที่ตรงแต้มนะครับ เห็นไหมมี117 116ตัวเดิมอยู่เลยเห็นไหมครับ ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งตัด17นะในสูตรมันดับก็ยิงแต่ว่าในแต้มรวม3ตัวมันเข้านะครับนี่4 1 7 1 1 6 1 1 7 6 7 9 9 7 7 9 7 2 7 1 9นะครับ9 1 9 8 1 9นะครับนี่ อันนี้ก็คือจะบังคับนะ3ตัวแล้วก็ช่วงห่างแต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปอีกทีให้เน้นๆนะครับเดี๋ยววันเสาร์ก่อนนะครับ ท่านใดที่ช่วยค่าน้ำมันแล้วยังไม่ได้ช่วงห่างแต้มกับ5ชุดเน้นบนล่างนะครับส่งข้อความเข้ามานะครับ เผื่อผมลืมนะครับนี่ ช่วงห่างแต้มครับ1 2 5แต้มนะครับมากกว่า7กับ8แต้มอันนี้คือ หัวจะต้องออกช่วงห่างแต้มนะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ถ้า1กับ2แต้มก็เลขพี่น้องนะครับเลขพี่น้องไม่ห่างกันมากนะครับ คือเลขที่พี่น้องกันนะครับถ้าเป็นเรียงก็เรียง ถ้าเป็นเรียงก็เรียงคี่นะครับหรือเรียงคู่นะครับวันนี้นะ ถ้าพี่น้องก็พี่น้องแบบคี่กับพี่น้องแบบคู่นะครับ เน้นคนช่วยค่าน้ำมันนะครับ ใครไม่ช่วยก็ ผมไม่ได้ระบุช่วงห่างแต้มที่เน้นนะครับอันนี้ผมทำเอาไว้ ตามสูตรก่อน นะครับ แล้วก็มโนนิมิตเทวดานะครับนิมิตสำคัญคือตัวนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยสรุปมึงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยไอ้สัส
ครั้งที่หนึ่งนะครับแม่ฝันเห็นรอเก้านะครับเดี๋ยวผมค่อยไปแกะนะเดี๋ยวผมไปถามแม่ละเอียดก่อน นะว่าท่านเอาอะไรให้แม่นะครับในนิมิตนี่นะครับ ฝันเห็นรอเก้านะครับนะ แต่ว่าต้องมีเก้ามาหน่วย บนนะข้างล่างก็มา10หน่วยนะครับ9นะ แล้วก็น้องชายที่เป็นครูนะครับที่ถูกบ่อยๆเนี่ยนะครับ หนึ่งฝันเห็นเจดีเก่านะครับเจดีเก่าสอง พญานาคนะ พญานาคแบบรูปปั้นนะครับสององค์แผ่พังพานนะ ดังนั้นโอกาสที่5กับ9จะมาล่างมีสูงเลยนะครับ ตอนนี้เจดีเก่านะครับแล้วก็ช้างน้อยนะครับนี่คือน้องชายฝันดีมากผมให้3ตัวไปแล้วล่ะนะครับ งวดที่972ก็ให้ไปนะครับ972 872ก็ให้น้องชายไปเหมือนกันนะครับ อันนี้น้องชายเขาก็ต่อบุญมาเรื่อยเหมือนกันก็ถูกบ่อยนะครับ แล้วก็แฟนนะครับฝันเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ผมก็เลยเขียน7กับ1นะ เอาไว้ก่อนเป็นเลขยืนนะครับ1กับ7กับ9ไว้เลขยืน นะครับ แล้วก็เห็นพระสงฆ์ผมยังไม่ชัดนะ8เนี่ย8ผมยังไม่ชัดเลยนะ8เนี่ยผมนิมิตได้หน่วยอย่างเดียวนะถ้าจะมาก็คือ18นะ1898นะถ้า8มานะคือมากับ9กับ1เลยคือมากับต่ำกับสูงไปเลยนะครับ ไม่มากับโซนกลางนะไม่มากับโซนกลาง ถ้ามาต่ำก็คือ1838นะเมื่อกี้38ผมลงหรือยังนะ แต่ยังไม่เน้นนะ38เอาไว้ก่อนนะ ถ้าเห็นหลานใน ที่อยู่ท่าน้ำ คราวแล้วผมฝันว่าเขาไปตกปลานะท่าบ้านผมก็ลืมไปไอ้ ตกปลาไปเลข681นะ ไปเอาแต่81ไปเอาแต่815 814 81นะไม่ลืมเอา6แกก็กะจะขึ้นลงอยู่หรอกแต่พอดีแม่น้ำหนึ่งมา862ผมลืมไปเลยนะ ผมก็เลยหลบไปเลยเพราะด้วยความที่มัน ผมไม่มาแล้วนะครับ อันนี้ผมเองนะครับเห็นลูกชายม.1 นะม.1 ทับนี่แหละทับที่ทับคือตัวออกนะครับนะ ทับนี่คือตัวออกนะเห็นลูกชายเนี่ยอายุกับวันเกิด ปีเกิดรหัสบัตรนะนี่คือตอนนี้งวดนี้อยู่กับลูกชายแล้วผมให้ลูกชายเลือกสูงกลางต่ำ นะงวดนี้ผมจะให้ลูกชายเขาแล้วเขาเลือกสูงกลางต่ำก็มานะ สูงกลางต่ำก็มาครบนะครับ งวดแล้วมาทั้ง8มาทั้ง6มาทั้ง1นะต่ำเป็นหน่วยด้วยเขางวดแล้วก็ให้หลัก10ก็หลักกลางนะครับ ผมเพิ่งได้7กับ6งวดแล้วนะครับ กับ5หลัก10ส่วนหลักหน่วยผมได้ต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็รหัสบัตรนะทีนี้ส่วนตัวผมเองนะครับผมเองนะ ผมเองนี่เห็นรถพ่ออยู่แล้วนะครับรถพ่อนะ รถพ่อก็คือรถเฟียสกับรถเก๋งแล้วกันนะครับแล้วก็ บ้านเลขที่เต่างอยนะครับท่านใดที่ช่วยค่าน้ำมันมาก็คงจะจำได้แหละนะ บ้านเลขที่เต่างอยนะครับอุดรนะหนองคาย นะ บ้านเลขที่แม่นะครับอันนี้คือแล้วก็เลขรถพ่วงแม่นะครับวันนี้นะ <laughs> ใครอยากได้รหัสโชคติดต่อนะครับในทางไลน์นะครับนี่ คือผมจะไม่เผยแพร่มากเดี๋ยวข้อมูลไปอยู่ในกลุ่มเว็บหวยซึ่งแม่น้ำหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าแม่หวยเป็นเจ้ามือด้วยนะทั้งนั้นมันก็เล็ดลอดไปได้ไม่น่าเลยไอ้ 4-5 งวดมานี่มันจ่ายครึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่ไว้ใจนะครับในอก คิดดูไอ้ ผมแชร์ไปยังไม่ได้เลยนะครับปิดกั้นผมหมดเลยทั้งที่หวยเข้ามันจะต้องช่วยกันแชร์นะครับ ท่านใดเข้ามาดูผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับให้คนที่ลำบากยากเข็ญนะครับให้ได้เห็นข้อมูลที่มันชัดเจนนะครับ ว่าทุกสำนักนะไม่มีใครมารู้ช่วงห่างแต้มมึงผมนะ หรือว่ามี ไปถามดูที่มีไหม ตอนนี้ผมเชื่อว่าผมได้คนเดียวนะช่วงห่างแต้มเนี่ย นะไม่มีใครรู้ช่วงห่างแต้มแล้วก็สูงต่ำหรอกนะครับ เพราะว่าวิธีการนี้คำนวณไม่มีนะครับ ต้องใช้ บุญญฤทธิ์นะครับ หรือปัญญาฤทธิ์แล้วกันนะครับ นี่ครับดับตามหลักนะ อย่าไปซื้อนะครับอย่าไปซื้อนะครับเนี่ย ยกเว้นตัวที่ผมวงกลมเอาไว้อยู่นะครับ ตัวที่ผมวงกลมเอาไว้นะครับถึงจะออกนะ นี่ดับไปกี่ตัวท่านว่าเนี่ยเอา ดับไปผมว่าครึ่งร้อยแล้วนะดังนั้นดับแบบเขาตัวเดียวสองตัวนะ เห็นไหมงวดแล้วดับโกทัมพีเอาอยู่ไหมไม่อยู่เห็นไหมเพราะว่างวดที่แล้วเราได้6หรือ7นะมากับต่ำใช่ไหม เพียงแต่ว่าไอ้6 6 1เป็นเน้นล่างมากกว่าที่จริงแรกๆผมให้17นะ10 15 6 17นะท่านใดที่ ช่วยค่าน้ำมันก็คงจะไม่ลืมนะแล้วคราวนี้ไอ้5ชุดนั้นนะอย่าลืมเตือนผมนะ5ชุดบนล่างที่ผมให้ไว้ที่ติด1ที่ติด1ติด1แล้วกันนะติด1ตัวอื่นออกยากนะติด1แล้วกันตัวที่ติด1นะครับ มีตัวที่38นะที่ไม่มี1นะนอกนั้นก็ มี1นะ ท่านใดที่ผมส่งเข้าไปก็อย่าลืมเตือนกันออก3วันนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีค่าน้ำมันก็ แจ้งมานะครับเพราะว่าผมจะคัดจังๆให้นะครับ ที่ผมไม่เผยแพร่3ตัวตรงเด่นๆมากเพราะว่ามันจะอั้นนะครับท่านก็รู้ยุคนี้ใครมีข้อมูลไปแชร์บอกกันนะครับ คนที่เป็นสมาชิกก็เลยไม่ได้เต็มที่งวดแล้ว17ก็จะได้เต็มๆมันยังมาอั้น ไอ้ติดเลขแม่พุ่มพวงใช่ไหม ทั้งนั้นเราต้องพยายามไม่ให้คนรู้ข้อมูลนะครับเจ้ามือมันถึงจะจับไตไม่ได้นะครับ ส่วนถ้าใดนิมิตเห็นผมก็แจ้งเข้ามานะครับ นะ ท่านใดที่แจ้งผมก็นะครับจะมี มันจะมีอย่างนี้นะครับ งวดนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับงวดนี้ เห็นผม7อยู่หน้านะครับ ก่อนจากการผมให้รหัสผมแล้วกันนะครับ ใครเห็นผมนะจับ5ชุดนี้นะครับไม่พลาดนะครับ นี่ แต่ถ้าอยู่ล่างนะครับแต่ถ้าอยู่ล่างท่านต้องเอา7ไปไว้ท้ายนะครับนี่ อันนี้ถ้าบนเนี่ยถ้าฝันเห็นผมนะต้องฝันเห็นผมนะครับถ้าฝันเห็นผมบอกแน่นอนนะ เขายิ่งมาบอกผมอยู่ว่าหวยนี่7จะออก 6 ถึง 7งวดจ้ะ นะ7มีกี่งวดบอกผมด้วยนะครับผมลืมนับนะครับผมจะได้รู้ว่าสวรรค์บอกว่ากี่งวดนะครับ7นะครับ ถ้าเกิดท่านได้ รู้ว่าออกกี่งวดแล้วผมก็จะรู้ว่า7มันจะหยุดอยู่ที่งวดไหนนะครับเพราะว่าผมถามเผื่อล่วงหน้าไปด้วยนะครับไม่ให้ถามงวดเดียวนะ ว่า7มากี่ครั้ง9มากี่ครั้งผมถามไว้ล่วงหน้าแต่ว่า ผมมีบันทึกส่วนตัวอยู่ ผิดแต่ว่ามันเฉียดทีละแต้มนะหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะ ถ้าหลักร้อยเฉียดส่วนมากก็ หลักหน่วยก็เฉียดนะฉะนั้นเลยต้องขึ้นลงนะครับ แต่ถ้าผมไม่บอกใครเยอะมันก็ออกตรงนะครับดังนั้นผมเลยต้องเลือกคนที่ ช่วยค่าน้ำมันนะครับใครไม่ช่วยค่าน้ำมันก็มันจะทำให้ผิดไปแต่แต้มใครไม่ข่าวแล้วผมให้ไป862พอ มีคนเอาไปให้แม่น้ำหนึ่งมัน เคลื่อน เห็นไหมครับ แล้วผมให้581เห็นไหมมันยังเคลื่อนหลักร้อยใช่ไหมพอผมบอกว่า581ได้เห็นไหม581หลักร้อยเคลื่อนเห็นไหมครับอ่ะงั้นก็เอาตามนี้นะครับ วันเสาร์นะครับจะมาเน้นอีกทีนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ช่วยค่าน้ำมันนะครับผมจะส่งช่วงห่างแต้มให้แล้วก็ระบุ ที่ว่าไม่เกิน5ชุดนะครับ นะช่วงไม่เกิน5ชุดบนล่างแหละนะแล้วก็ชุด5ชุดที่ผมให้1 1ไปนะครับ ก็ ไปเน้นล่างนะครับอันที่ผมให้เน้น1อ่ะ นะ โนเว้น ดิเว้นไหนก่อนถึง15นะครับตัวไหนที่ก่อนถึง15นั่นแหละก็อยู่ยังอยู่บนอยู่นะครับ ส่วนตัวไหนที่มี5นะครับเอาไปไว้ล่างนะครับ แค่นี้ครับ